ตอนนี้ต้องยอมรับว่าภูมิใจไทยอะค่ะได้รับกระแสเรื่องของ ชายแดนมาเป็นการเหมือนเป็นกระแสนิยมเลยมีการหยิบคำพูดของรัฐมนตรีกัมพูชาที่ท่านนายกเคยบอกว่าคุณรังสิมันเขาก็บอกว่าเอ๊ะท่านนายกเอาเรื่องนี้มาเรียกคะแนนโหนกระแสหรือเปล่า
อืม <chuckles> แกคงหวั่นหวั่นไหวมั้ง นะฮะถ้าเรามั่นใจว่าเราทำทุกอย่างเพื่อ ประเทศไทยเพื่อประชาชนคนไทยเนี่ยอย่าไปหวั่นไหวอะไรเลยแหมเวลาอยู่ในสภาพูดเก่งพูดกาดเรื่องแค่นี้หวั่นไหวแล้วนะ เอาอย่างพรรคภูมิใจไทยบ้างนะครับ พูดแต่เรื่องที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนไม่ต้องไป พูดอะไรที่มัน ไปว่าคนอื่นไปว่าพรรคอื่นไปเปลือง พื้นที่สมอง ของพี่น้องประชาชนเปล่าๆนะครับควรจะพูดว่าจะทำอะไรให้กับพี่น้องประชาชนนี่คือสิ่งที่พรรคการเมืองและนักการเมืองที่ดีควรจะทำนะคุณรังสิมันต์ก็ควรจะทำตาม พวกผม นะ
บอกว่าเขารู้สึกหวังกับท่านนายกที่ใช้เรื่องนี้มา เรียก
ไปดูตัวเองให้ดีก่อนเถอะตัวเองสนิทกับใครทำอะไรกับใครตั้งเยอะแยะไม่เห็นมีผมไม่เคยไปพูดอะไรเป็นการดิสเครดิตเขาเลยต่างคนต่างทำงานให้ประชาชนเอาสิ่งที่ตัวเองจะทำให้ประชาชน แล้วไม่ต้องไป ให้ร้ายว่ากล่าวด้อยค่าคนอื่น อันนี้มันเกี่ยวกับมารยาทด้วยนะ
มองว่าที่เขาออกพูดแบบนี้ ครับ
ก็คงเป็นอย่างนั้นนะ